เห็นบอกทำไป2รอบแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือฉีดฟิลเลอร์ใช่ไหมนะก็เห็นไหมเห็นชัดๆเลยก็คือ อันดับแรกเลยคือแผลจะเป็นแผลเป็น
ค่ะคุณหมอ
นะพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจากที่บางทีการเย็บอาจจะไม่ได้สมานกันดีนะ
อ๋อ ค่ะ
พวกนี้ก็ทำให้เป็นรอยแผลได้เนาะแล้วก็ที่ตุยๆนี้คิดว่าน่าจะเป็น จากตัวฟิลเลอร์ที่ฉีดนะที่น้องเขาคิดว่าพอไปฉีดเพื่อแก้ไขเนี่ยนะแทนที่มันจะ
อ๋อฟิลเลอร์ ค่ะ
สวยขึ้นมันก็ ไม่ค่อยดีนะมันก็เลยทำให้เป็นตุยๆตะปุ่มตะป่ำพวกนี้นะ
ค่ะคุณหมอ อื ม
เห็นชัดเนาะนะก็พวกนี้ก็คือแผนการรักษาวันนี้นะก็คือ
ค่ะคุณหมอ
อันดับแรกเลยก็ต้องแก้ไอ้ตรงรอยแผลเป็นตรงเนี้ยนะ
อ๋อ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เป็นรอยเย็บไม่สมานกันดีออกนะครับอันที่สองก็คือรอยตุยๆตรงเนี้ยนะที่เป็นจากฟิลเลอร์เราก็ต้องทำการแก้ไขโดยการเลาะออก
ค่ะ อ๋อ
นะเลาะออกนะแล้วก็เย็บใหม่นะ
อืม
ซึ่งการเย็บเราก็ต้องเย็บให้ละเอียดมากขึ้นนะครับเพื่อให้รอยแผลมันสวยขึ้นเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเสียดายนิดนึงคือปากล่างบังเอิญว่าน้องเขาตัดมาค่อนข้าง ออกมาข้างนอกเนี่ยมันเยอะไป
ค่ะ อ
นะดังนั้นคือการแก้ไขแผลบางทีถ้าไปแก้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยโมนี้แผลปากเราจะบางมากเลย
ืม อ๋อ
ซึ่งก็ไม่สวยดังนั้นคุณหมอก็เลยไม่ได้แก้ด้านล่างให้ด้านล่างก็เลยต้องบอกน้องว่าอาจจะใช้วิธีการนวดนะใช้
ค่ะ อืม อ๋อ
ยาทาแผลเป็นอะไรพวกนี้นะหรือไม่ก็ทาลิปกบเอา
ค่ะคุณหมอ
อย่างนี้น่าจะดีกว่าเพราะถ้าเราฝืนไม่แก้ยังไม่สวยไป
อืม
นะแต่ข้างบนนี้พอได้นะน้องฟุกก็เดี๋ยวคุณหมอแก้ไขให้เนาะ
เห็นชัด ยังไงรอติดตามกันด้วยนะคะ
โอเค